เลขเด็ดรถเก๋งเหล็กแท่งทะลุกระจกเชื่อหลวงปู่ทวดช่วยรอดตาย เลขเด็ดรถเก๋งแท่งเหล็กพุ่งทะลุกระจกหน้ารถเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยคนขับรถเป็นหญิงหนึ่งที่เชื่อมั่นในความปลอดภัยของบารมีหลวงปู่ทวดทำให้ระอดชีวิตจากเหตุรถชนที่สาเหตุมาจากแท่งเหล็กที่พุ่งมาเสียบทะลุกระจกหน้ารถจากนั้นมีการสืบหาข้อมูลจากนายข่าวโดยการไปสอบถามเจ้าของรถในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตอหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองโดยได้คำพูดจากนางสาวรุ่งเรืองอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเจ้าของรถซึ่งเป็นเหยี่ยวขับขี่ของรถที่เกิดเหตุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวะ นั้นที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเวลา สิบนาฬิกาโดยเขาได้ขับรถเก๋งสีขาวทะเบียน สี่สองสามแปด พร้อมกับหลานชายอายุ แปด ขวบขึ้นรถด้วยกันเพื่อไปส่งข้าวกล่องในโรงงานในขณะที่ขับรถออกจากไฟแดงแยกค่ายลูกเสือถนน สามหนึ่งสี่สาม ตอนหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเขาก็พบกับรถสิบล้อพ่วงที่บรรทุกเศษเหล็กซึ่งกำลังเดินทางไปเข้าเตาหลอมเหล็กในบริษัทหนึ่งโดยพบเศษเหล็กโผล่ทะลุออกจากกระบะพ่วงทำให้เขาตกใจและรีบเคลียร์ทางเพื่อหยุดรถแต่เหตุการณ์นั้นไม่สามารถหยุดได้จึงต้องตัดสินใจขับรถให้มีการหยุดอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้และล่ะ หลังจากนั้นได้ตรวจสอบรถและพบว่ามีเหล็กกล่องยาวประมาณหนึ่งเมตรเสียบทะลุคาอยู่ที่กระจกหน้ารถจึงดำเนินการเคลียร์และดูแลรถต่อไปซึ่งนางสาวรุ่งเรืองกล่าวถึงความโชคดีที่ร่างกายของเธอไม่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ซึ่งเธอเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ซึ่งทำให้เธอพ้นจากอันตรายครั้งนี้และต้องการให้รถบรรทุกที่เห็นมีเหล็กเสียบอยู่ที่กระจกได้รับการดูแลและความปลอดภัยให้มากขึ้น เนื่องจากเคสแบบนี้สามารถป้องกันได้ดีขึ้นหากมีการระวังและการเตรียมความพร้อมอย่างที่เราทำในกรณีนี้และสุดท้ายแล้วไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้และเสียหายที่เกิดขึ้นก็เป็นของรถเก๋งเท่านั้นโดยรถบรรทุกสิบล้อพ่วงได้ยอมรับความผิดและชดใช้ค่าเสียหายให้และไม่มีการแจ้งความเอาผิดกันเกิดขึ้นเพียงแต่หวังให้เหตุการณ์นี้เป็นการเตือนใจแก่ผู้ใช้ถนนให้ระวังและรักษาความปลอดภัยต่อไป